สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีน หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ คือดาวพุธจะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ มาสถิตภพกัมมะคือการงานคู่รักครอบครัวเนี่ยถ้าคุณจะทำอะไรร่วมกันหรือบุกเบิกสิ่งใหม่ๆร่วมกันจะเป็นเรื่องดีมากๆนะคะ จะเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับคู่รักครอบครัวนะคะ หรือคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้ นะคะ คู่รักครอบครัวเอ่อคู่รักครอบครัวก็ระวังสุขภาพร่างกายของคู่ด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่า เอ่อคู่ทำงานหนักบ้างอะไรบ้างก็ระวังสุขภาพร่างกายนะคะ เพราะว่าดาวคู่ก็ อยู่กับดาวเจ้าเรือนอริด้วยก็ระวังสุขภาพร่างกายของคู่นะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยจะบอกว่าคุณระวังนะคะ เพราะว่ายังมีดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักอีกหนึ่งดวงด้วยอยู่ร่วมกับเสาร์ นะคะ ลอมชอมกันเข้าไว้ เอาใจใส่กันเข้าไว้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ไม่งั้นปัญหามันจะเกิด จะมีเหตุเกิดเกิดเรื่องปุบปับได้เช่นกันนะคะ เกิดการปุบปับอะไรอย่างนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าก็โยกมาถึงดาวคู่คุณอีกต่างหากศุกร์เสาร์เนี่ยนะคะ อ่าส่วนสำหรับชาวโสดแล้วนะคะ ชาวโสดช่วงนี้อาจจะมี มีโอกาสกำลังเริ่มต้นนะคะ จะมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสจุดเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้น โอกาสใหม่ๆ โอกาสทางเลือกใหม่ โอกาสความรักครั้งใหม่อาจจะมาจากสายงานได้ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าชาวมีนนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คู่รักครอบครัวนะคะ โอ้โห เขาฟ้องมาว่าช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมีนไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไร โอกาสน่ะมันมาถึงแล้วนะคะ ด้วยความสามารถของคุณด้วยงานอะไรบางงานที่เป็นงานเพิ่มเติมนะคะ งานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษ นะคะ งานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางจะเกิดผลพลอยได้ที่ดี จะเกิดโอกาสที่ดี จะเกิดความสำเร็จที่ดีนะคะ ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีน บางครอบครัว นะคะ จะมองในมุมมองว่าอาจจะเป็นจุด เอ่อสิ้นสุดของปัญหาบางปัญหาด้วยเช่นกันนะคะ เป็นจุดสิ้นสุดของปัญหา เป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ๆนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเกิดโชคชีวิต อย่าลืมว่า เดี๋ยวพอปลายเดือนมกรานะคะ ดาวศุกร์เนี่ย จะย้ายมาได้ตำแหน่งมหาอุทธับลักษณ์คุณนะคะ ช่วงจังหวะนั้นยิ่งเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะลองเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โอกาสมาค่ะ มันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ จุดเปลี่ยนแปลงของชีวิตด้วย ถ้าไพ่ออกมาแบบนี้ อาจจะหมายถึงว่าชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆ ทิศทางที่จะนำพาชีวิต ครอบครัวไปสู่ความมั่นคงนะคะ อ่าส่วนใครที่เจอปัญหา นะคะเจอปัญหาคนใกล้ตัวเจอปัญหาต่างๆนานา นะคะเจอปัญหาในเรื่องของ เอ่อ คดีคงคดีความต่างๆนะคะโอกาสตรงนี้มันน่าจะเป็นโอกาสที่ อ่ะช่วงนี้คุณก็อาจจะเรื่องรู้สึกว่าอ่ะใกล้จะรู้ผลละใกล้จะสำเร็จละอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะอันนั้นก็ได้นะคะ ก็อาจจะหมายถึงปัญหาเก่าๆมันต้อง เริ่มสิ้นสุดได้แล้วนะคะตรงนี้ส่วนชาวราศีมีนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการจัดการการทำบ้าน นะคะตรงนี้ด้วยนะ เรื่องของการจัดการเรื่องของการทำบ้าน หรืออาจจะหมายถึงช่วงนี้อาจจะมีแนวโน้มอยู่ไม่ติดบ้านก็ได้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้แต่เรามองว่ามันเป็นในเรื่องของการทำบ้าน ส่วนชาวราศีมีนช่วงนี้ก็ระวังปัญหาสุขภาพร่างกายของคนใกล้ตัวนะคะ ด้วยเช่นกันค่ะนะใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวสุขภาพร่างกาย นะคะ อ่ามีน ใครที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะก็ระวังในเรื่องของปัญหาการผิดใจกับใครบางคน หรืออาจจะหมายถึง เพื่อนคนไหนที่ไม่โอเคกับเรานะคะมีปัญหากับเราอาจจะหมายถึงก็แยกย้ายนะคะคำว่าแยกย้ายก็หมายถึง การห่างเหินการเลิกคบได้ไหมได้ตรงนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นช่วงนี้จังหวะเป็นจังหวะของการทำเงินของชาวราศีมีนนะคะ อ่าอุจจาดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชเนี่ยก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะ ก็อาจจะหมายถึงจุดเปลี่ยนมาละจุดเริ่มต้นมาละจุดความพยายามเริ่มต้นละนะคะคุณอาจจะต้องพยายามก็ได้นะคะพยายามใน ในโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้ด้วยและที่สำคัญนะคะเอ่อจะมองว่า ดาวอาทิตย์มาอยู่ในภพการงานด้วยร่วมกับดาวพุธนะคะต่างๆนานามันหมายถึงความพยายามนะคะ เอ่อการติดต่อการค้าอะไรใดๆนะคะก็น่าจะนำพาการเงินมาให้นะคะกับชาวราศีมีนนะ ส่วนสำหรับ อืม คนที่มีปัญหาความรัก ระวังเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบปุบปับ จุดเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับ นะคะ ดาวศุกร์อยู่ภพวินาศ จุดเปลี่ยนแปลงได้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้นะคะโยกกับดาวคู่ด้วยดาวศุกร์ อยู่ภพวินาศเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงอะไรล่ะ บางท่าน นะคะอะไรต่างๆนานา ที่ไม่ชัดเจน มันก็อาจจะหมายถึงถูกเปิดเผย นะคะใครที่ มีอุปสรรคในเรื่องของความรัก คุณก็อาจจะตัดสินใจเองก็ได้ว่าคุณคุณน่ะทุกข์มาพอสมควรละ ความรักตรงนี้ยืดเยื้อคาราคาซังมาพอสมควรละ นะคะเราอาจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะความคิดของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์อ่ะ แต่ทุกข์ตรงเนี้ยมันทุกข์จริงๆแต่ทุกข์เพื่ออะไรทุกข์เพื่อชีวิตเปลี่ยนแปลงทุกข์เพื่อสิ้นสุดปัญหานะที่มันยืดเยื้อที่มันคาราคาซังนะคะส่วนในบางท่านน่ะก็ชัดเจนค่ะยื้อกันด้วยแล้วก็ยังรับรู้อีกต่างหากด้วยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันต้องเกิดขึ้นนะคะก็หมายถึงอะไรการกระจ่างการรับรู้ความลับไม่มีในโลกนะคะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่คุณรับรู้ นะคะแต่คุณก็ยังรู้สึกได้นี่นะคะว่าต้องมันเราที่ผ่านมากับแฟนเราเนี่ยปัญหาตรงเนี้ย นะปัญหาตรงเนี้ยมันคาราคาซังกันมานานละนะคะคุยกันก็ไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่ นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่า เรามาสื่อสารกันเรามาพูดคุยกันนะคะเรามาหาข้อตกลงกันและกันดีกว่าไหม นะคะตรงนี้ ข้อตกลงในที่นี้ก็หมายถึงอะไรล่ะก็หมายถึงว่ามันมันทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันต้องสิ้นสุดแล้วมันต้อง เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะส่วน ถ้าคู่ไหน ลองพยายาม นะคะลองพยายามตรงนี้เนี่ยรู้แหละรู้แหละว่าทุกข์ นะรู้แหละว่าทุกข์รู้แหละว่าเรื่องเกิดแล้วตอนนี้เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าลองพยายามดู พยายามไม่คิดเยอะ พยายามไม่ต้องไปคิดถึงบุคคลอื่นไม่ต้องไปคิดอะไรเลยลองใช้ความพยายามดูไหมคะในความรักโดยเฉพาะคนที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะ นะคะความพยายามนะคะก็หมายถึง การให้อภัยนะคะการให้อภัยซึ่งกันและกันการลองมาใช้คำพูดเอ่อปรับความเข้าใจกันดูนะคะ อ่าปัญหาตรงนี้มันก็น่าจะผ่านพ้นไปได้แต่บางท่านไม่ได้ผ่านพ้นนะคะบางท่านก็อาจจะหมายถึงจุดเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะตรงนี้ โอเค ถ้าใช้ความพยายามจริงๆแล้วก็ เขาฟ้องมาอยู่แล้วอะ การให้อภัย นะการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วลองมาคุยกันใหม่ๆเออคุยกันดีๆดูลองพยายามกันอีกสักครั้งหนึ่งดู มันก็ไม่ได้ว่า สายเกินไปนะคะมันไม่ได้น่าจะสายเกินไปแต่ถ้าคู่ไหนก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่านี่แหละมันถึงเวลาแล้วฉันรู้สึกว่าฉันกับเรากับเขามันแตกต่างกันจังเลยอ่าเรายื้อกันมานานแล้วนะคะแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยก่อนหน้านี้ก็พยายามมารอบนึงแล้วหรือสองรอบหรือสามรอบอะไรก็ว่ากันไป นะคะแต่มันไม่เป็นผลเราก็เลยมองว่าชาวราศีมีนคุณอาจจะตัดสินใจแล้วล่ะนะคะเลือกที่จะเริ่มต้น นะคะเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะตรงนี้ มันมีสองกรณีนะ กรณีแรกคือคืออภัยนะคะ เพราะบ่งบอกถึงการอภัยด้วย โอ้โห เออ ยังไงดีล่ะ ไปแล้ว ความรักก่อเกิดในใจอะ ทางเลือกใหม่ของเขาอะ ทางเลือกใหม่ก่อเกิดในใจนะคะ ตรงนี้ดีกว่าอันดับแรกเลย นะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความความอยากจะกระตือรือร้นก็ได้ การอยากจะอยากจะกระตือรือร้นลองติดต่อลองพูดคุยกับคนอื่นได้ นะคะ แต่ในบางเคสถ้าจะมองในมุมกลับแบบนี้นะ มองในมุมดีๆด้วยนะคะ เขาก็อาจจะอยากจะแบบว่าลองพยายามกับคุณดูก็ได้ค่ะ แต่ถ้าความพยายามตรงนี้ใจของเขาเนี่ย มันเหมือนกับว่าคนที่ต้องทนอยู่แล้วก็อยู่ทนต่อกันหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าบางท่านน่ะอยู่กันเป็นครอบครัวนะ นะคะ ส่วนในบางท่านที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆอ่ะก็กลับมองว่า ก่อนหน้านี้คุณกับเขาก็น่าจะได้ลองพยายามอ่ะลองกลับมาคุยกันละ เราเชื่อว่ากลับมาคุยกันละ แต่ทำไมรู้สึกว่าการกลับมาคุยกันมันเหมือนกับว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ส่วนตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเอากลับมาคุยกับคุณ แต่ทำไมใจของเขามันไม่ได้กลับมาด้วยล่ะ ทำไมใจของเขาเขาไปให้ความหวังกับทางเลือกใหม่กับโอกาสใหม่ๆของเขานะคะ อันนี้คือประเด็น หรือมองอีกมุมมองตัวเขาเองคิดว่าถ้าเขาลองกลับมาคุยกับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้า แล้วถ้า มันไม่มีอะไรดีขึ้น นะคะ ถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นจริงๆ หรือมันเป็นในเชิงลักษณะที่ว่าคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วใจของเขา มันไม่กู่กลับ หรือมันไม่ได้กลับมา ก็หมายถึงว่าเขาอาจจะเลือกตัดสินใจ เขาคิดว่าเขาก็น่าจะมีทางเลือกใหม่ได้นะคะ นี่คือประเด็นฝั่งเขานะ มันมีการลองกลับมาคุยกันดูหรือกลับมาปรับความเข้าใจกันดูนะ นะคะ ก็เลยบอกว่าเออฝั่งชาวราศีมีนเนี่ยทำไมเกิดคำว่าอภัย ถ้าลองอภัยเออลองอารมณ์อร่วยลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออลองใช้ความพยายามเอาอกเอาใจกันนะคะ ดูสิ เขาจะกลับมาดีไหมนะคะ ลองดู แต่ถ้าเขากลับเราทำแล้วเราพยายามแล้ว แล้วเขากลับมาไม่ดีอีกนะคะ เอ่อไม่มีอะไรที่ส่งผลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอีก นะคะ ตัวเขาไม่เปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมอีก อันนั้นค่อยไปว่ากันนะคะ ค่อยไปว่ากัน มาดูฝั่งเขานะคะ เออมาดูฝั่งคุณค่ะอนาคตอันใกล้ค่ะ ระวังจุดเปลี่ยนแปลง มันมาจากการตัดสินใจมาจากการจัดการของคุณทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะถ้ากลับมากลับมาปรับความเข้าใจกันได้ถึงได้บอกว่าเออด้วยตัวตนของคุณเนี่ยนะคะคุณมีอำนาจอยู่แล้วคุณมีเดชอยู่แล้วคุณมีอำนาจอยู่แล้ว เอ่อในการที่จะทำยังไงก็ได้นะคะให้ความรักกลับมาปรับความเข้าใจกันทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณนะคะแต่ถ้าคุณจะตัดสินใจว่าระหว่างคุณกับเขา แล้วก็ถ้ามีคนอื่นเข้ามาพัวพันเข้ามาแทรกแซงในความรัก นะคะคุณอาจจะตัดสินใจอีกแบบหนึ่งแต่เรามองว่าก่อนที่จะตัดสินใจอีกแบบหนึ่งเนี่ย เชื่อว่าคุณน่ะจะลองดูจะลองให้อภัยกันดู นะคะจะลองแบบว่า อืม ลองให้อภัยอ่ะ นะคะแล้วเขาก็ฟ้องมาด้วยอะไรที่เราระแคะระคายอะไรที่เราระวังอะไรที่เราระแวงเราลองทิ้งปัญหาตรงนั้นไปดูดีกว่าไหมกลับมาคุยกันดีๆดีกว่าไหม นะคะถ้าลองคุยกันดีๆ ถ้ามันดีมันก็โอเคดีกว่าตัดสินใจที่มันผิดพลาดนะคะแต่บางท่านจะมองในมุมมองว่า คุณรู้สึกอะว่า คุณรู้สึกว่า ตรงนี้ มันเหนื่อยกันมามากละมันพยายามกันมามากละแล้วมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยบางท่านด้วยการตัดสินใจด้วยอารมณ์เช่นกันนะคะก็คืออาจจะตัดสินใจว่าฉันเหนื่อยหน่ายกับความรักแบบนี้ฉันไม่ได้ต้องการความรักแบบนี้ฉันไม่ได้ต้องการอยู่บนเอ่ออยู่กับแฟนที่ว่าต้องมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงต้องมีคนอื่นเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ไม่ต้องการแบ่งอะไรกับใครนะคะไม่ต้องการแบ่งแบ่งใจแบ่งแฟนกับใครบางท่านก็ตัดสินใจแบบนี้นะคะตัดสินใจก็คือ เอ่อทุกอย่าง ทุกอย่างมันเขาเรียกว่าอะไรอะทุกอย่าง มันเป็นทางแยกมันเป็นทางเลือกเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก่อนที่จะทางแยกก่อนที่จะทางเลือกอ่ะ ให้นึกถึงอะไรนึกถึงคำว่าอภัยเท่านั้นเองนึกถึงเหตุและผลเท่านั้นเองนึกถึงลองว่าอ่ะลองดูสักครั้งหนึ่งก่อนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจด้วยด้วยอารมณ์หุนหันพลันแล่นหรือบางท่านจะมองแบบนี้นะคะบางท่านบทสรุปของคุณอ่ะมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่าง อะไรที่เราระแคะระคายอะไรที่เราเรารับรู้มาแล้วเราเราไม่มีความสุขเราไม่ต้องไปรับรู้เราไม่ต้องไปส่องเราไม่ต้องไปสืบนะคะรู้เราไม่มีความสุขก็ไม่ต้องไปรู้เราลองใช้ความพยายามก่อนค่ะนะคะอันนี้คือข้อแนะนำส่วนบางท่านไม่เลยค่ะไม่สนใจแล้วนะคะไม่สนใจแล้วเงียบ นะคะเงียบหรืออารมณ์ประมาณว่า คุณรู้สึกอะว่าเขาต้องการจะไปอยู่แล้วใจของเขาไม่อยู่กับคุณบางท่านก็ตัดสินใจไปเลยอันนี้เมื่อใจเธอไม่อยู่กับเราใจเธอไม่อยู่กับฉันอย่างเงี้ยคุณอาจจะตัดสินใจปล่อยเขาไปเลยอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นคือการตัดสินใจด้วยอารมณ์นะด้วยอารมณ์ ความรักอ่ะ ไม่ว่า แฟนของคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าแฟนของคุณจะเป็นผู้กระทำผิดหรือคุณเป็นผู้กระทำผิดตรงนี้ไปสลับตำแหน่งกันได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ เอาเป็นว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายกระทำผิดเขามีทางเลือก นะคะเขามีการแบ่งใจ เขามีความประสงค์ที่จะแบ่งใจนะคะตรงนี้บทสรุปของเขาแต่จะทำอย่างไรล่ะคนเราอ่ะคนเราอ่ะมันมันมีมันอาจจะมีการผิดพลาดไปบ้างแหละนะคะมันอาจจะมีการกระทำที่เอาแต่ใจตัวเองหรือการกระทำที่แบบว่าความความอยากได้ใครมีอะไรก็แล้วแต่แต่ทำอย่างไรที่จะให้เขากลับมาเราต้องพัฒนากันกัน เราต้องดูแลกันเราต้องเอาอกเอาใจกันนะคะมีอะไรเราต้องประนีประนอมกันมีอะไรเราก็ต้องสื่อสารกันและกันที่ดีแต่บางท่านไม่เป็นแบบนี้ไงคะบางท่านไม่เป็นแบบนี้อะตัวเขามันก็เลยเตลิดใหญ่เลยคำว่าเตลิดก็หมายถึงตัดสินใจแล้ว นะคะตัดสินใจแล้ว อ่าตรงนี้มันไม่มีเหตุผลกันและกันแล้วมันไม่มีความคำว่าอภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะตรงนี้มันไม่มีคำว่าอภัย ก็เลยมองในมุมมองว่าเขาก็อาจจะตัดสินใจ ทางเลือกอื่นหรือระหว่างเขากับคุณอ่าลองดูลองใช้ความพยายามดูกันซิคุยกันซิตอนนี้ถ้าคุยรู้เรื่องก็แล้วไปแต่ถ้าคุยไม่รู้เรื่อง แน่นอนค่ะนะคะคนเราอ่ะเขามีเชื้ออยู่แล้วอ่ะมีเชื้อกับการแบ่งใจอยู่แล้วแล้วถ้ามีปัญหากันอีกทุกข์ใจกันอีกหมดไฟกันอีกหมดใจกันอีกไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าการเอาอกเอาใจการล้อมชอมนะคะไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบไม่มีการบริหารเสน่ห์ ตรงนี้ก็คือการจบ การไป นะคะการจบและการไปแต่ถ้าคุณลองบริหารเสน่ห์ดูล่ะ บริหารเสน่ห์สินะคะ อ่าไม่แน่คุณกับเขาก็อาจจะได้กลับมากลับมาคุยกันดีๆก็ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง จะบอกว่ามันเป็นคำว่าอภัยแค่นั้นเองนะคะอภัยซึ่งกันและกันถ้าอภัยซึ่งกันและกันได้แล้วลองมาบริหารเสน่ห์ได้แบบว่าแกล้งเอาหูเอานาเอาหูไปนาเอาตาไปไล่อะเรื่องที่มันเกิดมันก็เกิดมาแล้วอะเราจะย้อนกลับไปแก้เราจะย้อนกลับไปแบบว่า ไปแก้ไม่ให้มันเกิดมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วไหนๆมันเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องทำอะไรเราลองปล่อยผ่านไปสิแล้วคุยกันดูใหม่สินะคะก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ นะคะนี่คือชาวราศีมีนนะแต่ถ้าคู่ไหนก็ตามที่แบบว่า ไม่สนใจแล้วเงียบแล้ว นะคะปฏิกิริยาไม่โต้ตอบแล้วแล้วยิ่งเขามีความปรารถนาที่อยากจะตัด ปรารถนาที่อยากจะมีทางเลือกใหม่ด้วย อันนั้นก็ ยากหรือกูไม่กลับจริงๆนะคะยากหรือกูไม่กลับอันนั้นก็อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์การจบกันได้แล้วบางท่านจบกันเนี่ย อาจจะมีในเรื่องข้อข้อยุติด้วยซ้ำไปจบแบบมีข้อตกลงจบแบบว่า อะไรก็แล้วแต่ที่พัฒนาการกันนะนะคะตรงนั้นด้วยนะ นั่นคือบางท่านนะคะแต่ถ้าใครเป็นแค่แฟนกันเฉยๆเนี่ยมันไม่มีพัฒนาการกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องมามีข้อตกลง สุดท้ายท้ายสุดถ้าความรักมันไม่ดีถ้าความรักมันเหนื่อยเกินไปถ้าความรักเราใช้ความพยายามเกินไปหรือกดดันเกินไป นะคะ มันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีอะไรที่มันเป็นผลดีเลยกับความสัมพันธ์แต่ถ้าความรักเราเรารู้สึกได้ว่าชีวิตของคนเรามันย่อมมีดีบ้างไม่ดีบ้างเหนื่อยบ้างทุกข์บ้างเราเราคิดซะว่าเรื่องตรงนั้นมันก็คือมันก็คือจังหวะชีวิตหนึ่งทุกอย่างมันก็กลับมาดีได้ค่ะ นะคะเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าทุกอย่างกลับมาดีได้แต่ถ้าเมื่อใดก็ก็ตามที่แบบว่า เรารู้สึกว่ามัน มันไม่ไหว นะรู้สึกว่ามันไม่ไหวต่อกันเนี่ย รู้สึกว่ามันมีแต่ปัญหา มันมีแต่ เรื่อง นะคะ บางท่านก็ตัดสินใจ มีทางแยกมีทางออก แต่มองในมุมมองของชาวราศีมีนอะ ถ้ามองในมุมมองของคุณตอนนี้ <coughs> โอกาสเนี่ย ที่จะปรับความเข้าใจกันน่ะ มันมีมาก นะคะมันมีมากเอ่อแค่ว่า เราเปลี่ยนจาก อะไรที่มันแรงๆเป็นซอฟต์ๆนะคะเราเปลี่ยนจากความกดดันการจ้องจับผิดเป็นการผูกมัดใจกันอย่างเงี้ย ทำได้ไหมถ้าทำได้ไปกันรอด คนโสด คนโสดในหลายๆท่าน ช่วงนี้โอ้ ในบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานนะเนี่ยหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายงานนะการได้เริ่มการการได้เริ่มใหม่ๆการได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ นะคะบางท่านได้โชคนะโชคทางไกลการงานทางไกลการติดต่องานทางไกลธุรกิจทางไกลธุรกิจการตกลงการเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีนะคะบางท่านก็โชคดีแบบนี้ด้วยนะคะชาวราศีมีนหลายๆท่านก็กำลังจะมีโอกาสมีโชค มีโชคจากการงานมีโชคจากการติดต่อสื่อสารติดต่องานต่างๆนะคะของชาวราศีมีนและบางท่านนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนแปลงกับคุณเช่นกันอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอะไรเก่าๆอะไรเดิมๆมันที่มันไม่ใช่ก็ต้อง จบสิ้นกับคุณละหมายถึงชีวิตของคุณโอกาสใหม่ๆกำลังมาละนะคะชีวิตใหม่กำลังมาละ นะคะความรักครั้งใหม่กำลังมาละ นะคะ ทางเลือกใหม่ก็กำลังมาเช่นกันนะคะคุณอาจจะมีใครสักคนที่กำลังจะเข้ามาเข้ามาในทางสายงานได้ทางติดต่องานได้ถึงแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่มีความแตกต่างเชื้อชาติได้คนทางไกลได้ก็แล้วแต่แต่จะมีโอกาสมากๆในเรื่องของความรักนะความรักอาจจะมาสายงานหรือคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมคุณได้ในเรื่องของการงานอีกต่างหากนะคะของชาวราศีมีน เขาก็คาดหวังว่าคุณจะชัดเจนนะแต่ถ้าคุณไปจีบเขาก็หมายถึงว่าคุณก็คาดหวังว่าเขาจะชัดเจนกับคุณ นะคะตรงนี้มีความรักเข้ามาค่ะ คนทางไกล รักจากการเดินทางไกลรักจากการติดต่อทางไกล นะคะตรงนี้ด้วย ส่วนในบางท่านอาจจะได้ในเชิงลักษณะที่ว่า เอ่อจะมองในมุมมองว่า อาจจะเชิงในลักษณะเป็นคนรู้จักเก่าๆหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีบทบาทกับคุณนะ คนรู้จักเก่าๆอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ ส่วนบางท่าน จะมีความสมหวังมากๆเลยในเรื่องของโอกาสรักใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ยเขาคาดหวังกับคุณ เขาคาดหวังว่าอืมถ้าเขาพยายามจะจีบคุณเนี่ย คุณจะให้โอกาสเขาหรือคุณจะเปิดใจลองเปิดใจเพราะเขาก็น่าจะรู้แหละว่าคุณก็ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะเปิดใจหรือค่อนข้างจะแบบว่ายังเอาแน่เอานอนกับคำตอบให้กับเขาไม่ได้นะคะตรงนี้ด้วยและก็ในบางเคสอยากจะบอกว่าตรงนี้ทำไมเหมือนกับว่ามีคนรู้จักเก่าๆอย่างนั้นน่ะ นะคนรู้จักเก่าๆด้วยค่ะ หรือกิ๊กเก่าได้ หรือรวมไปถึงถ่านไฟเก่าได้ นะคะตรงนี้ ความรักมาจากสายงานนะคะจุดเปลี่ยนแปลงกำลังจะเริ่มต้นโอกาสโอกาสความรักเนี่ยถ้าได้พัฒนาต่อกันความรักตรงนี้อาจจะเป็นความสุขของคุณในภายภาคหน้าอันใกล้ นะคะ อย่าลืมว่า เอ่อตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายเดือนเนี่ย ดาวศุกร์จะได้มาหาอุทธับรักนะคะอ่าบางท่านก็ได้กิ๊กเก่าหวนกลับบางท่านก็ได้ถ่านไฟเก่าหวนกลับบางท่านก็ได้แฟนเก่าหวนกลับนะคะบางท่านจะเป็นแบบนี้ นะคะอ่าส่วนบางท่านก็จะได้พบรัก อายุแตกต่างได้ไหมก็น่าจะได้พอสมควรแหละนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยตรงนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าชาวราศีมีน คุณกำลังจะมีโอกาสความสุข คุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรัก นะคะมี คนที่เข้ามาเนี่ยก็สามารถเรามองว่าเป็นคนที่สามารถมา support คุณจะมองว่า support ตรงนี้อาจจะเป็นการ support ในเรื่องของงานหรือการ support ในเรื่องของความสุขทางใจได้ทั้งนั้น การ support ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการเงินแต่กลับมองว่าชาวราศีมีนคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักนะคะตรงนี้ด้วยส่วนบางท่านเป็นแฟนเก่าเป็นกิ๊กเก่า นะคะเป็นคนรู้จักเก่า นะคะบางท่านส่วนบางท่านก็ได้คนมีตำหนิได้คนไกล แต่ที่สำคัญความรักครั้งใหม่ค่ะน่าจะลองเปิดใจดูเพราะว่าชาวราศีมีนก็จะมองในมุมมองของคุณนะว่าคุณก็รู้สึกว่าถ้ามีเข้ามาคุณก็ลองคุยดูแหละแต่แต่แต่ถ้าคุณจะตั้งความหวังไหมเรามองว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะตั้งความหวังกับความรักครั้งนี้ นะคะ สามารถหวังได้อะความสุขเข้ามาได้ หรือคุณจะรู้สึกว่าเออมีเข้ามาเราก็คุยก่อนก็ได้แต่บางท่านจะพบแบบมาจาก การเปลี่ยนแปลงก็คือ ไปไปได้งานใหม่ทำงานใหม่อะไรใหม่ๆสังคมใหม่ๆนะคะ คนที่มีปัญหาความรักต้องควรระวังมากๆนะ อะไรก็ตามถ้าอภัยได้ก็อภัยนะคะยิ่งคนที่เป็นคู่ครองคนที่อยู่กินกันด้วยแต่ส่วนบางท่านที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมา เรายื้อกันมาระดับหนึ่งละมันเป็นความรักที่แบบเรารู้สึกได้ละว่าเขาใจของเขาใจของเขาเนี่ยคงกู่ไม่กลับละหรือใจของเขาเนี่ยเริ่มปันใจละบางท่านเนี่ยก็จะตัดสินใจนะคะตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงได้เพราะคุณอาจจะรู้สึกที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมาพอสมควรส่วนชาวโสดนะคะชาวโสดจะมีโอกาสได้พบรักบางท่านได้พบคนเก่าๆนะ นะคะคนเก่าค่ะนะคะฐานไฟเก่าเพื่อนเก่าหรือบางท่านจะได้พบรักทางไกลได้หมดเลยค่ะพบรักมาจากการติดต่องาน อันนี้ก็ได้นะคะการติดต่องานต่างๆนานาคนโสดมีโอกาสได้พบรักค่ะนะคะตรงเนี้ยโอเคส่วนคนที่มีปัญหา ความรักต้องควรระวังมากๆนะคะควรระวัง เรื่องมันจะเกิดขึ้นนะบางท่านก็จะมีเหตุเกิดขึ้นแบบปุบปับด้วย ก็เอาใจช่วยความรักของชาวราศีมีนชาวราศีมีนเดี๋ยวรอนู่นแหละรอดาวศุกร์มาทับรักเป็นมหาอุดนะคะ มัน มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นและมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วย โอเคก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆใครที่มีปัญหาความรักไพ่เขาพยายามจะฟ้องมาคำว่าอภัยนะคะคำว่าอภัยลองอภัยดูลองให้โอกาสกันและกันดูถ้ามีปัญหาใหญ่ๆแล้วก็นะคะแต่ถ้าแบบว่า ลองแล้วเราไม่ไหวอันนั้นค่อยตัดสินใจมันก็ไม่ได้สายเกินไปนะคะก็ขอเอาใจช่วยทุกท่านเลยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีที่ดีมากๆกับชาวราศีมีนด้วย นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ